วมืดแล้วไปให้อาหารปลากันค่ะ ไปด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ อาหารปลาค่ะ อาหารปลา อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้สวยงาม คนสวยๆก็ชอบดอกไม้นะคะ ชื่นใจจัง จูดี้ คนนี้ชื่อจูโน่ ไปค่ะ เห็นไหมคะ อาหารปลากันค่ะ อันนี้คือเก้าอี้ที่เรานั่งนะคะ เวลาเราเหนื่อยก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ ดูจูดี้กันค่ะ จูดี้ and จูโน่ น่ารักไหมคะ เด็กๆของแม่น่ารัก ดูน้องบุญรอดก็มาค่ะ น้องบุญรอด น้องบุญรอดมานี่สิ say hello หน่อยแล้ว say hello เอฟ ซี หน่อย มาแล้ว ฮัลโหล มาแล้วค่ะ คนสวยของแม่มาแล้ว เห็นไหมคะเด็กๆ